ໂຕອູພີ່ນ້ອງ ປະມານ 2 ໂລແຫຼະ ໂຕແມ່ເນາະ.
ໄດ້ໂຕອູສອງໂຕ ແລ້ວກໍນົກນີ້ໄດ້ 10 ປາຍໂຕເນາະ. ໝານຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີຈ້າພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຊິເຂົ້າປ່າອີກເນາະ ຊິເຂົ້າປ່າເລາະຍິງນົກຈານີ້ ໂຕອູຈານີ້ ໂຕຫໍຈານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນເລີຍ ມາມື້ນີ້ເຮົາຊິໝານຢູ່ບໍ່ທຸກຄົນ. ທຸກຄົນໄປກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິ່ງບັນຍາກາດຢູ່ປ່າເນາະ ເບິ່ງບັນຍາກາດປ່າຢູ່ນີ້ກ່ອນເນາະ. ໂອ້ ບັນຍາກາດມື້ນີ້ກໍ ໂອ້ ປະມານນີ້ເນາະ. ນີ້ ພວກເຂົາເຈົ້າອ່ອນນະ. ເບິ່ງບັນຍາກາດຢູ່ນີ້ເນາະ. ນີ້ ດູບັນຍາກາດຢູ່ນີ້ກ່ອນເນາະ. ວ້າວ ພີ່ນ້ອງ.
ທຸກຄົນ ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ. ດຽວນີ້ ຄືນນີ້ກໍໄດ້ໂຕໜຶ່ງແລ້ວເນາະ. ໂຕນີ້ກໍ ໂອ້ ໂຕອູພີ່ນ້ອງ ປະມານ 2 ໂລແຫຼະ ໂຕແມ່ເນາະ. ໂອ້ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ໃຫຍ່ຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຝາປິດເຕີກັນແມ່ນຕິບໍ່ ຫາບໍ່ຫຼາຍແລ້ວ.
ยิงนี่เนาะ โอ้ ทันแล้วแหละเดี๋ยวนี้ ก็ 12 โมงแล้ว หากันได้เนาะ โอเค เฮาไปถ่าอีกตัวหนึ่งเนาะ อยู่พุ้นเนาะ ถ่าเปิ้นนะกำ คืนนี้มาอยู่บ่ทุกคน
เบิ่ง โอ้ ได้นกอีกแล้ว อันไหนจะลอกไอ้ นี่ได้นกน้อยตัวหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ได้จักโต เบิ่ง เอาจัก เอาออกมาเบิ่ง มาอยู่ โอ้ นี่นกน้อยนี่ได้อยู่ ฮะ อยู่เจ้าต้อยด้วย นี่ ปาโธ่ ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ ปาโธ่ มาหาเลย นี่ โอ้ นกน้อยได้จักโต อันนี้ไงบ่งอย สอง
สี่ หก แปด 10 11
โอ้ ได้ 11 โตเนาะ ไอ้อยู่ งาฟับจะได้ นี่ ตัวโอก็ได้แล้วพี่น้อง นี่ นี่ โอ้ ใหญ่ใหญ่ มื้อนี้หมานอยู่พี่น้อง ได้สองโต ตัวโอนี่ อยู่นี่ก็ตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง จักไทย นี่ โอ้ เอาลูกจอลูกอะตีจอฮะ เมื่อเจียวก็สวยแหละ
แล้วต่อไก
นี่ ปาโธ่ นี่พี่น้อง หมานอยู่ หมานอยู่พี่น้อง นี่ ตัวแม่หมดเนาะ แต่ก็ โอ้ มีอยู่ประมาณ โอ้ ประมาณ 4-5 โลนี่มีอยู่พี่น้อง นี่นกก็ได้อยู่ นี่ นี่พี่น้อง ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่เฮือนแล้วเนาะ เอาถ่ายตาอยู่ นี่พี่น้อง ได้โตโอสองโตแล้วก็นกนี่ได้ 10 ปลายโตเนาะ หมานอยู่พี่น้อง โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็สิกลับบ้านแล้วเนาะ ฝากติดตาม รับชม อัน ติดตามไปนำกันเลยพี่น้องเนาะ ได้อยู่พี่น้อง มาเทื่อนี้ก็มามื้อวานเนาะ